ห้าโลใช่ไหม หรือจะเก็บเอานี้ลง
สี่สิบหกนะห้าโลสองนะคะ โอ้ถ่ายป้าก็ไม่บอกว่าจะได้เช็คสวยๆ <laughs> บอกป้าสวยตลอดอยู่แล้ว บอกสิ
สี่สิบสี่ไปยังครับ
สี่สิบสี่
ความรู้สึกลูกค้าเอาเอาแค่กด แต่ความความจริงกรอบนอกนุ่มใน
เจ็ดเจ็ดสี่
ทุเรียนมันสุกจากข้างในออกมา
รับมาหนึ่งพันซื้อเจ็ดเจ็ดสี่
ข้างนอกมันต้องกรอบข้างในมัน
จ้ะ แล้วสี่สิบห้าสี่สิบห้าไปเหรอลูกค้านี่ก่อนนี่สี่สิบหกนะ
ตามใจลูกค้าผมจบลูกค้ากดเลย
อ๋อสี่สิบห้าใส่ถุงไปแล้ว
ไม่ต้องบอกว่า แบบไหน
ซื้อเจ็ดเจ็ดสี่นะ
แล้วเอาเอาเอานิ่มหรือเอาแข็งวันนี้ นิ่มวันนี้ลูกหนึ่ง
ถ่ายแล้วไปโพสต์นะเอาดังๆปังๆนะปุเย่ไปเลยนะเปรี้ยงป้างเลยนะ ได้แล้วจ้า รับมาหนึ่งพันสี่เก้าสามหกตอนหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบห้าบาทลูกค้าขอบคุณค่ะ อุ้ยโทษโทษค่ะ
เพลงเอาไปช่าง
อันนี้ อ่า ลูกที่สองนะคะ
อุ้ยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกลูกนี้อย่างกลมเลย
โอ้ยหก
อ๋อนู่นน่ะ
ใหญ่มาก อันนี้ห้าโลเจ็ด ลูกเบลอหน่วยแบบไง ตอนนี้อยากอยากให้โทรศัพท์ได้กลิ่นหอมมาก
พี่ได้เนื้อหรือยัง พี่ได้เนื้อหรือยังอ๋อได้แล้วเนาะพี่รอปอกนะคะ
อยากให้โทรศัพท์เนาะมีมีมีปุ่มรับกลิ่นเนาะหอมมาก
รับหิ้วรับหิ้วเร็ว
นี่นะคะ ก็รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่กินร้านนี้
หลายรอบจนจำไม่ได้
เรากินทุกทุกฤดูเนาะอันนี้อันนี้นอกฤดูใช่ไหมเจ๊นอกฤดู
กินกินทั้งปีเลยใช่ไหม หิวไม่ไหร่ก็แวะมาเลยร้านเจ้อ้อมน่ะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะ เราอยู่ใกล้ๆนะทุกคนนะว้าอันนี้ของเราเนื้อสวยมากอุ้ยเนื้อดีมาก
สวยไหม เนื้อดีมากเนื้อดีมากให้ เอฟ ซี ดูหน่อยนะ
จ้า
ให้ เอฟ ซี ดูหน่อยกล้องก็คือ
นี่นะคะ
กระเด็น
วันนี้มาซื้อ
กล้องกล้องแม่ค้าพ่อพานได้กล้องแม่ค้า
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วสิบสี่
ใช่
อ้าวไม่บอกให้ของลุงไลท์ไง โอ้ย
ตอนนี้ เอฟ ซีเอฟ ซี แม่ค้ามาเกือบร้อยคนแล้วน่ะ
พี่ทามก็รู้อยู่ว่าไลฟ์เอาไอโฟนไลฟ์อย่างเดียวหมอนี่ไลฟ์ทำไมลูก
ไม่มาเกือบร้อยคนแล้วนะน่ะเห็นไหมน่ะ เอฟ ซีน่ะ
นี่ของลุงไหม ใช่เหรอ
อุดมสุขบางนามาทันอยู่ครับผมมาทันอยู่
ปกติมันต้องเหลืองใช่เหรอ ไอโฟนไลฟ์
มันไม่ชัดเหมือนกล้องหลัง
เหรอ
ครับผมครับผม
โอ้ยเนื้อดีมากเดี๋ยวของป้าเดี๋ยวของป้า
มีอันน้อยๆไหมน่ะอยากกินอันน้อยๆอ่ะ
สวัสดี เอฟ ซี อุดมสุขหน่อยออกมาตอนนี้
เหรอ อุดมสุขอยู่ที่ไหนเนาะ
อุดมสุขอุดมสุขบางนา
บางนา
เขียนได้ไหมล่ะอันเล็กๆมันไม่มีอ่ะ
เอออยากชิมอันนั้น
เออเฉือนชิมเลยเฉือนเฉือนมาชิมเลยค่ะเฉือนมาชิม
เขียนให้เขาได้ไหม
เฉือนมาชิมอ่า
เดี๋ยวเจ๊เจ๊ใจเย็นๆเดี๋ยวแม่ค้าให้เฉียวมือจังเลยโอ้ยลูกค้ากระไดไปรุ่นใจฮอดอะไร
เอออ่ะชิมชิมชิม
ม้วนม้วนม้วนจะเครียดเด้อขายของ
ชิมนะทุกคนนะอร่อยแต่กลิ่นหอมมากอืม
เขาคว้างว่าลูกค้าเขาคว้างให้ได้เปลี่ยนรีวิวให้นะเปลี่ยน ดูดนิ้วเลย
อุ้ยแซ่บอะค่ะ
พูดอ่ะ
รอแป๊บนึงนะ ไม่เป็นไรครับ
หน้าร้านมีการดูดนิ้วแล้วนะตอนนี้
<laughs>
ดูดนิ้วแล้วเนี่ยโอ้
อร่อยมาก
อร่อยมากกว่าลูกค้าก็ได้กิน
แซ่บบักค่ะ
คุณละเสียงเสียงจากผู้สาว กันกันสองคนมาเจ๊
จ้า
ครับครับซื้อน้ำไอ้กระปิวมา อ๋อเหรียญละลูกเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้
เนี่ยได้แล้ว
เอากระปิวมาให้ยายด้วยนะ
ครับตาก่อนครับตาสวยๆก่อน ครับตาไปการการการ ไปของก่อน
อันนี้ได้เท่าไหร่หกภู
เม็ดเม็ดน้องอยู่ไหน
หน่วยนี้ได้หกภูเด้อพี่น้อง
แม่น้องอยู่ไหนนะ
หน่วยบักใหญ่
โอ้ใช้แล้วไม่เก็บนะน่ะแม่น้องน่ะ
ไม่ได้มีแต่เปลือกนะคะเนื้อเน้นๆเบื้องหล่นนะ
เปลือกบางมากเลย
เก็บก็หายซื้อใหม่
เปลือกบาง
แล้วก็หวานมากเตรียมตัดขา
กินเบิดปะเนาะเนี่ยเนาะไม่ได้หลายเนี่ยเนาะคนละ
อุ้ยภูใหญ่ว้าย
ไงวะ
ใหญ่มากป๊าด
ไหนได้เยอะ
บักใหญ่เนี่ยให้เอฟ
เป็นไงเลยเอฟซีกันกล้องไม่ค่านี่แหละกล้องไม่ค่ามันบ่งามกล้องไม่ค่ามันขาว
ซี เอฟ ซี ใหญ่มากนะ
อะไรนะลูกอะไรอะไรแมทเหรอ แมทอยู่นี่แมทอยู่นี่
อ่า
ไปไปครับก่อนครับก่อนครับ
โนโนชั่งเนื้อให้พี่ดูหน่อยดิ อุ้ยเนื้อ
นี่นะ
สองโลห้า
ป้า
ป๊าดนะคะ
เนื้อเยอะมาก
ดีอ่ะเนื้อด
เขาจ่ายเพิ่มไหมเนี่ยีพี่ จ่ายเพิ่ม